สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับผม ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal นะครับเนาะ อ่าคนเฮ็ดการดำนา คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง เมื่อนี้พ่อใหญ่กานต์จะเขาออกมาเตือนพี่น้อง ฝนทิ้งช่วงนะครับเนาะ ถ้าฝนทิ้งช่วงโดนนี่ถ้าฝนทิ้งช่วงนานนี่ เฮาสิเฮ็ดจังใดกับนาข้าวเฮาพี่น้อง กรณีที่ถ้าหากว่าตอนนี้ฝนทิ้งช่วงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าพายุสิเข้ามื้อใด บางพื้นที่กะ พายุเข้าเด้ อย่างเช่นจังหวัดโคราชนี่ พายุเข้าว่าซั่น ฝนตกแห้งว่าซั่น แต่ว่า บ้านพ่อใหญ่กานต์อำนาจเจริญฝนบ่ตกพี่น้อง ฝนบ่ตกมานี่นี่ประมาณ เกือบจะสองอาทิตย์แล้วพี่น้อง บ้านพ่อใหญ่กานต์ มื้อนั้นมันตกลงมาอยู่พี่น้องแต่ว่ามันข้าวเดียวเด้บ่มีน้ำมีท่าดอก ฝนมันปล่อยๆซื่อๆมืดคึบมาพี่น้อง ฟ้าฮ้องตึมตึมโอ้ยมืดตึ๊บเลยแล้ว แต่ว่า บ้านพ่อใหญ่กานต์บ่ตกบ่นี่ตกก็ตกบ่หลายพี่น้อง น้ำในนาข้าวพี่น้องมันเริ่มแห้งแล้วมันเริ่มบกแล้ว สังเกตเบิ่งนี่ ดินขาวขึ้นมาแล้วพี่น้อง ดินเริ่มเริ่มขาวขึ้นมานี่แสดงว่าความชื้นของหน้าดินนี่มันก็จะเริ่มเบิดไปเบิดไปพี่น้อง ซุ่มอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ใต้ต้นไม้นี่ เข้า มันบ่เป็นหยังเด้พี่น้อง เพราะมันอยู่ใต้ต้นไม้มันจะเขียวอยู่ แต่สำหรับที่อยู่กลางแดดที่พี่น้อง อ่านาข้าวที่บ่มีต้นไม้เนาะ อ่านาข้าวที่มีต้นไม้บ่แม่นมันจะดีได้บ่ดีได้พี่น้อง แม่นอยู่เวลาฝนทิ้งช่วง มันก็ลมเย็น เฮ็ดให้แดดบ่โดนเข้ามันก็เขียวเนาะ แต่ว่า ยามออกรวงมาพุ่นล่ะพี่น้องเข้าเป็นย่อยๆอ่อนๆต้นมันก็อ่อนล่มบ่นี่ งามอยู่แต่ว่าบ่มีหมากมีง่วงพี่น้องบ่มีหมากมีร่วง สำหรับข้าวที่อยู่ใต้ต้นไม้เนาะอยู่ใต้กกไม้นี่ต้นไม้ใหญ่หลายๆนี่นาข้าวแบบนี้นี่ บ่ค่อยดีดอกพี่น้องเพราะว่าข้าวมันบ่ได้รับแสงเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับนาข้าวที่บ่มีกกไม้มันมีปัญหาว่าเวลาฝนแล้งหรือว่าหรือว่าฝนทิ้งช่วงแบบนี้พี่น้อง ดินมันหน้าดินมันแห้งเร็ว พอหน้าดินมันแห้งเร็วพี่น้อง ถ้าหากว่ามันแล้งโดนๆฝนบ่ตกจักเทียนี่กลางเว้นนี่ฮ้อนโอ้ยฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ความชื้นในดินมันก็จะแห้งไปแห้งไปมันระเหยออกพี่น้อง ไอ้ซุ่มมีขี้ตมตะกี้นี่มีแต่น้ำมีขี้ตมตะกี้ดินมันก็เริ่มแตกเขิบแล้วพี่น้อง ถ้าเป็นดินดากดินเหนียวเริ่มแตกเขิบถ้าเป็นดินทรายก็เริ่มหน้าดินก็จะเริ่มเป็นฝุ่นแล้วพี่น้อง อันตรายได้แบบนี้อันตรายพี่น้อง สิ่งที่เขาจะต้องเตรียมก็คือ น้ำพี่น้อง สำรองน้ำไว้ หรือว่าผู้ที่อยู่ติดนาห้วยอยู่ติดห้วยติดหนองหรือว่าผู้ที่มีหนองสาโครงการอันใหญ่ๆนะพี่น้อง อย่าให้ดินเนี่ยความชื้นมันแห้งไปเบิดเด้อฟ้าวสูบน้ำใส่หน้าพี่น้อง มันจะเปลืองต้นทุนกะสร้างมันล่ะ ดีกว่าเข้าเฮามันสิตายเบิดเนี่ยพี่น้อง ถ้าเข้าสังเกตเบิ่งเข้าเด้อพี่น้องถ้ามันเริ่มขอบเริ่มดำนี่เริ่มเริ่มดำๆกลมๆนี่ หมายถึงว่าเข้ามันจะแห้งๆปลายมันจะเริ่มออกเหลืองๆแล้ว ออกแดงๆเหลืองๆน่ะอันนั้นเข้าขาดน้ำแล้วเด้อครับต้นเข้ามันขาดน้ำ ในดินนี่จะบ่เหลือความชื้นแล้วพี่น้อง พอรออีกจักหน่อยหนึ่ง เข้ามันก็จะเริ่มดำแล้วพี่น้องเข้าจากเข้าเขียวๆแบบนี้ก็จะเริ่มขอบจะเริ่มดำแล้วพี่น้อง ถ้ายังฝนบ่ตก รออีกจักหน่อยเข้ามันก็จะเริ่มแห้งแล้วพี่น้องออกแดงๆแล้วบัดนี้ อ่าหยอดหยอดแดงๆแล้วพี่น้อง แบบนี้อันตรายแล้วพี่น้อง อ่าแบบนี้อันตรายพี่น้อง ถ้าเอาไฟไปจูดได้ลูกไหม้เบิดแล้ว ถ้าต้นเข้าเริ่มขอบเริ่มเหลืองเริ่มแดงนี่ บ่ฟื้นแล้วได้พี่น้องเข้าสิตายแล้วบัดนี้ แบบนั้นเข้ามันสิตายแล้ว เพราะฉะนั้นเขาบ่ต้องรอถึงฮอดปานนั้นพี่น้องถ้าเขาเบิ่งเด้อเบิ่งต้นเข้าเฮาถ้าดินมันแห้งหน้าดินมันแห้งนี่ เฮาสูบน้ำใส่สักเทียสองเทียพี่น้อง อ่าแบบเฮาเฮ็ดนาปังน่ะนาปังส่วนมากก็สูบน้ำใส่ให้ละพี่น้อง ถ้านาที่มีน้ำเด้อถ้านาสำหรับนาที่มีน้ำ มีหนองสาหรือว่าติดห้วยนี่สูบน้ำใส่เลยพี่น้อง ดีกว่าปล่อยให้เข้ามันขอบมันดำเด้พี่น้อง ถ้าสูบน้ำใส่แล้วมันมีความชุ่มชื้นในดินเข้ามันก็จะกลับขึ้นมาอยู่พี่น้อง สัง สังเกตเบิ่งดีๆ อีกอย่างหนึ่งกะเวลาให้มันถึกพี่น้องอย่างอาทิตย์นี้ กะว่าคาดว่าเข้ามันสิ คาดคาดว่าเข้ามันสิขาดน้ำหลายนี่อาทิตย์หน้าฝนสิตกนี่เฮาสูบอาทิตย์นี้ล่ะ ให้ความชุ่มชื้นอยู่ในดินก่อน ให้เข้ามันได้กินน้ำกินทามันกลับขึ้นมาซะก่อน พอเข้ามาสิตายอีกรอบหนึ่งฝนตกมามันก็โอเคได้พี่น้อง ติดตามพยากรณ์ติดตามกรมอุตุดีๆเด้อว่าฝนสิเข้ามือใดพี่น้อง อ่าช่วงนี้ต้องติดตาม ดาวเทียมติดตามกรมอุตุดีๆพี่น้องว่าฟ้าฝนมันสิมามื้อใดแน่ๆ อ่าตอนนี้ฝนทิ้งช่วงเนาะครับเนาะ อ่าฝนทิ้งช่วง ระมัดระวังจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดนา สำหรับหน้าที่เพิ่นกำลังหว่านจังซี่นี่ หว่านช่วงวันที่สิบห้า สิบหกมิถุนา หรือว่าช่วงวันที่สิบมิถุนาจังซี่เนาะครับเนาะ ข้าวมันกำลังงอกข้าวมันกำลังเงยเด้พี่น้องข้าวมันกำลังพ่นดินข้าวมันกำลังโผล่ดิน มันจะจับจังหวะมันจะตรงจังหวะที่เข้าช่วงออกแรงอันนี้เข้าสีบตายเด้พี่น้อง เพราะว่ามันกำลังเกิด อ่าถ้ามันบ่แรงโดนเด้เข้ากำลังเกิดบ่เป็นหยังพี่น้องหญ้าก็บ่เกิดพร้อมแหละหญ้าก็บ่เกิดพร้อม แต่สำหรับข้าวที่หว่านช่วงเดือนพฤษภาแบบพ่อใหญ่กานต์นี่ครับนี่ ถ้าฝนถ้าฝนบ่ตกมาโดนนี่หญ้าเกิดหลายเด้พี่น้องนี่ความชื้นมันเริ่มแห้งลงแต่ว่าหญ้าที่มันจะเกิดมันเกิดแห้งหลาย มันจะท่วมเข้าเอา พอนามันเคยมีน้ำแล้วถ้ามันบกมันแห้งนี่อันตรายคักพี่น้อง หนึ่งหญ้าสองเข้าตายบัดนี้หญ้างามขึ้นมา เขาจะปั้นไม้กับปั้นบ่ได้แล้วพี่น้องต้องลกต้องซ้ำอย่างเดียวต้องกำจัดวัชพืชอย่างเดียวเวลาฝนตกมา เนาะครับเนาะอันนี้พ่อใหญ่กานต์ เอ่อแจ้งเตือนเนาะครับเนาะแจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรเฮาชาวนาเฮาพี่น้องให้ระมัดระวังเรื่องฝนทิ้งช่วงเนาะครับเนาะ อ่าสังเกตเบื้องต้นเข้าเจ้าของดีๆนะครับเนาะถ้าเข้ามันแห้งมันขอบมันจะมันเหี่ยวแล้ว ก็สมควรที่จะสูบน้ำเขาใส่เด้อครับเด้อถ้าบ้านบ้านไหนถ้าหม่องไหนมีน้ำมีท่า อ่า อ่าแล้วก็ติดตามกรมอุตุติดตามกรมพยากรณ์ดีๆว่าฝนมันสิเข้ามาช่วงไหนเนาะครับเนาะ อ่ามันพอสูบน้ำบ่หรือว่ามันบ่ต้องได้สูบน้ำฝนสิมาเลี้ยวอยู่นะครับเนาะ อ่าคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์พามาฝากไว้ครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ